สวัสดีครับถ่ายบรรยากาศสดๆตามคอกวัวครับ วัว ชาวบ้านได้ มานอนที่ฟาร์มครับฟาร์มนาครับอันนี้สระปลาครับบ่อเลี้ยงปลาครับ วัวครับวัวกำลังกินหญ้าครับ ฟาร์มงัวพี่น้องฟาร์มงัววัวครับบรรยากาศแค่นี้ครับสวัสดีครับ ครับ ถ่ายบรรยากาศสดๆที่ฟาร์มวัวครับ ที่บ้านหนองบัวสุมครับ วัวสวยครับวัว วัวสวยงามครับ ฟาร์มวัวครับ บรรยากาศแสนสุดสวยครับ วัวสวยครับ ตามท้องไร่ท้องนี้ป่า หญ้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวครับ วัว วัวกำลังกินหญ้าครับ อยู่ที่สวนครับ วัวสวยครับ วัวสวยครับวัวกำลังกินหญ้าครับ วัวสวยครับวัววัวสวยครับ ตามท้องไร่ท้องนาครับ วัวแดงครับวัวแดงครับ ถ่ายบรรยากาศสดๆตามท้องไร่ท้องนาครับ ที่บ้านหนองบัวซุมครับ มารับจ้างเกี่ยวข้าวครับ ถนนทางลูกรังครับทางจะไปเกี่ยวข้าวครับรถก็ เดินทางก่อนนะครับ ถ่ายบรรยากาศ ที่ตาม ท้องไร่ท้องนาครับวัวครับ วัวสวยวัวกำลังกินหญ้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ นี่ครับ วัวสวยครับที่สวนครับ วัวสวยวัวงามครับ ตามท้องไร่ท้องนาครับ ครับวัว ข้างหน้าก็ ถนนลูกรังครับอันนี้ป่าข้าวครับ ข้าวสวยครับข้าวดอครับข้าวใหม่ข้าวดอครับ นี่ครับ สวยงามมากสวยงามมากครับ ถ่ายบรรยากาศ สวยๆให้ ชาว YouTube ให้ดูครับ ตามท้องไร่ท้องนาครับ ถ่ายบรรยากาศสวยๆนาข้าวครับ ข้าวสวยครับ ข้าวดอครับข้าวดอครับ ถ่ายบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ตามช่อง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ